เป็นภาษาศาสตร์บริสุทธิ์
อ๋อ
ภาษาศาสตร์บริสุทธิ์เรียกว่าภูมิปกป้องคุ้มครองตัวเราถ้าเป็นภาษาวิทยาเรียกภูมิคุ้มกัน
อืม
ตัวภูมิคุ้มกันนี่แหละที่ระส่ำระสายจากการโดนกวนสามน้ำใส
อืม
สามน้ำใสครับ
โอ
กวน้ไปกวนมาผลล้วนครับ อัมพุทอัมพุท ล็อกครับ
อืม
โลหิละแตชครับ และหรือคลื่นซีดครับ และหรือเดสมอเร่ครับ
อืมอืม
มีที่ฟลุกอยู่แค่สองท่านตากับยายเดินได้ปลอเลย
อืม
ถ้าหากว่าเกิดการไม่ดีเกิดขึ้นก็จะบอกว่าเป็นโรกละปจาโต โลกละปจาโต วิทเยจะว่าเลยโลกละปจาโตแต่ถ้าเป็นผลดีวิทเยบอกว่าอะไรมีสิทธิ์มีผลเป็นไปได้ที่เกี่ยวกับสามน้ำใส
อืม
คือ ถ้าแย่ขึ้นมาถ้าเสียเนี่ยไม่รับ
อืม
แต่ถ้าได้รับกึ่งจะรับ
อืมอืม
ไม่งนนะไม่งนนะงนนะไม่เงกะนะดูนี่ดูชักมาเงกะนี่เห็นไหมชักมาเงกะแล้วนะ
อืม ไม่ ไม่
ดูดิมาเงกะไป
ชัก
slow motion ปั๊บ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 ไม่ใช่อย่าตลกดิเฮ้ย ดูดิดูมาเงกะมาแล้วทำไง ไม่ใช่ ไม่มีวิชาเหรอวิชาอะไรมาเงกะมา
ฮะ
ต่อครับเมื่อ กระบวนการวิทเย เหิมเกรินหนัดเหิมเกรินหนัด
อืม
เจออะไรครับไมโครฟอนครับโครปอนเนี่ยครับมาแล้วครับ
อืม
มาห่อนจนแล้ว เห็นไหมครับมาริคุชเห็นไหม
อืม
แสดงว่าเขาไปตาตุ้นเนี่ยแต่คำว่าดีนะครับสามน้ำใสไปตาตุ้น พีทโพช แดงกัน เรื้อรันแตกลายงา
อืม
แล้วบอกตาตุ้นนะตาตุ้น เสร็จปุ๊บถามว่าล่าสุดมี ไมโครคอนนะครับโฟรฟอมเป็นอะไรครับไมโครฟอมมาจากไหนครับดาวโคโรโฟมครับ เป็น individual integrated เป็นออแกนเป็นนอแกนเป็นเกตคิสกิปเปอร์ครับ
อืม
บุกแล้วครับมาที่ไหนครับมาที่ฮ่อนจนแล้วครับ
อืม
มาฮ่อนจนแล้วนะ
อืม
ในยะของวิทเยยังไงก็ไม่สามารถสกัดกั้นไมโครฟอมได้ เพราะเป็นดวงดาวมรุตยูที่ว่าด้วยเรื่องของ การวาร์ปแบบนิวตรอน
อ๋อ
ไม่จะตลกนะครับเป็นการวาร์ปสุดท้ายนะครับหนีตายเหมือนกันจริงๆก็ไม่หนีการเป็นการพัฒนุย
อืม
เป็นการพัฒนาขึ้นมานะครับเป็นสักยะของสิ่งอันไบโอโลจิคอลครับ
อืม
เป็นสักยะเลยนะครับ
อืม
หลบตัวหายตัวบินบนล่องหนแบบนิวตินอสเลยครับ
โอ้โห
หายตัวได้ครับเป็นไงครับ แบ่งได้กลืนได้กินได้แฝงได้เป็นสปายลูไลโลได้เกินกว่า31พจน์พุนครับ
โอ้โห
จดไหมครับไม่ต้องจดครับไม่มีสิทธิ์จดเลยครับจะต้องรู้แจ่วฮ้อนครสเท่านั้นนะวินาทีนี้วันนี้ต้องรู้เรื่องนี้นะครับ
อืม
ไม่รู้ความร้อนนะครับ ไม่รู้ความร้อนนะครับ ก็ขอให้รู้ครสแจ่วฮ้อนครับ และจะต้องผลิตนะครับ เป็นปกติได้ด้วย
อืมอืม
ถ้าไม่ผลิตเป็นปกตินะครับอยู่ที่ไหนอยู่ก็เพียงพลันไม่จำเป็นต้องรอโครโมโซมอนนะครับของดาวมฤตยูของนิวตรัสนะครับ
อืม
นึกออกไหมครับ
นึกออก
ตัวของนิวตรอนแปลงเป็นนิวตรัสนะครับเป็นไฮเปอร์ลูปดูดผลักดูดผลัก
อืมอืม
เท่ากับประเสียนประแสนะครับเพราะมันหลดได้อะ
อืม
หลบก็ได้พลิกก็ได้แพลงก็ได้ซอกแทรกยิ่งกว่าร่างโปงองค์เทกอีก
อืม อืมอืม
เวลาร่างโปงองค์เท่งเนี่ยมาเวลามาจับกี่ประซุงจับไม่กี่ประซุง จับ10ประซุง20ประซุง30ประซุงมาไม่เต็มองค์
อืมอืม
ไม่งงนะไม่งงนะนี่พูดถึงเรื่องว่า31พจน์พูนนะ
ไม่งง อืมอืม
ไม่งั้นงงตายเลยนะ เมื่อไม่สามารถที่จะปกป้องและป้องกันตัวเราได้จึงจำต้องผลิตแจ่วฮ้อนครสออกมาให้มีปริมาณที่เป็น ความเข้มข้นสูงถึงขนาดที่ว่ายายชื้นยาชื้นจะต้องคลุมผิวกายครับ
อืมอืม
จำไว้เลยครับ จำไว้เลยนะครับจำไว้ก่อนนะครับจำแล้วต้องจดไหมครับ
ไม่ต้องจดจำมันจำไว้แล้ว
ไม่ต้องจดครับ จำไว้ก่อนแล้วครับจำไว้ที่ไหนเมื่อวานบอกแล้วนะครับให้จำไว้ที่อยู่ที่ไหนครับ
อืม จับ จับมันที่
ที่ไหนครับ
ตีน
ตีนครับ
อืม
อยู่ใต้เท้าเลย
อืมเอาไว้ใต้ตีนเลย
ใต้ตีนเลยถามว่าเวลาใช้ใต้ตีนใช้วิธีในการทำยังไงครับ
สับบ้องเขาเย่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 ง
ขย่งครับนี่ไปเลยครับนี่
อืม
ขย่งขาครับ
แนวดิ่ง
แนวดิ่งด้วยขย่งเลยไม่ต้องลงมา นั่นแหละชกไป ชกไปมืออย่าอยู่เฉย มืออย่าอยู่เฉย ถัดไปยกสูงยกสูง สูงให้สุดหูลูดหูเลย ลูดหู ดีลูดหูด้วย อย่าขำอย่าตลกมังเงกะนะมังเงกะนะ อ้าวอยู่ที่ได้ยัง
ได้
ได้อะไร
ชื้นนี่เห็นไหม
ได้อะไรตรงนี้
ตุบตับ
ตุบตับมาอะไรมาอีกไหม
ไม่มีตุบตับ
โอเคนะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อทำตัวของกระบวนการของครส JH มันจะได้เป็นปะอดครับ ปะอดคืออะไรครับ
ปอด
เฮ้ย ทำไมรู้อ่ะ ทำไมรู้อ่ะ
พยายามสัมผัสกับตัวเอง
อ๋อต่อเป็นคอรสอนนะครับ เมื่อเป็นปะอชนะครับ ได้มาแล้วนะฮะ เมื่อเป็นปะอชนะครับได้มาแล้วครับได้มาเป็นตัวของการ ให้ JH หรือแจ่วฮ้อนออกมา พอให้ JH เสร็จปุ๊บมันผ่านกระบวนการของ กล้าเนื้อ
กล้ามเนื้อ
เฮ้ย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 ทำไมรู้อ่ะ กล้าเนื้อของ หัวจุย พอผ่านหัวจุยไปเสร็จปุ๊บก็ปั๊มอัพครับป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 ับวิ่งเข้าสู่ร่านกันพอวิ่งเข้าสู่ร่านกันเสร็จปุ๊บ อะไรต้องยกแอมี่รอมาว่าคือพอวิ่งเสร็จปุ๊บในนั้นมีประเสียและก็ประแส ในร่างกายวิ่งจืดเลยความสบายตัวจะเกิดขึ้นทันทีเดี๋ยวดูเวลาหน่อยว่าเท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวดูเวลาหน่อย ดูเวลา26โอเคใกล้ไหม อีก20อีกประมาณ14นาทีเราจะจบคลาสนะครับ ดูนะดูนะนี่จากนี้ไปจะเป็นเรื่องของผลลัพธ์เจลฮอนนะครับดูนะ หลับตาหลับตา น่ะเห็นไหม
อืม
ดูซับดูซับดูเข้าไป เสริมเข้าไป ดูเข้าไปดีหายลงหายลงคอดี กลืนลงไปดีดีมากครับ เมื่อ ได้คอรสอนเจลฮอนออกมาเป็น JH แล้วนะครับวิ่งเข้าสู่ร่างกายจึงจะเป็นการป้องกันตัวเรา โดยปริยาย
อืม
flow เพราะไม่มีทางเลือกอื่นแล้วครับ มาวันนี้นะฮะอย่างเช่นเมื่อสักครู่ก่อนเข้ารายกุย บอกว่าอะไรนะอย่ากินเค บอกว่าอย่ากินเค
มี
คือตลกมากเลยคือตลกมากบอกว่าอย่ากินเคจะไปอะไรอะจะไปควบคุมเค มีเอะอะไรวิทยาก็จะโทษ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 โทสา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 ตลอด
อืม อืม
ไม่มองเลยว่าไม่ต้องอะไรเลยครับทำให้ยอขอยอหรือย่อขยายหรือปะอดเนี่ยครับทำงานครับ จะกินช้างกินม้านกินวัวกินควายกินไดโนเสาร์กินหินกินแกบกิน กินเข้าไปอยากจะกินนะถ้ามันดีอ่ะนึกออกมุ้ย
อืม
มันอยู่ที่การถ้าเป็นภาษาวิดีคือเผาไหม้สันดุด
อืม
ถ้าเป็นภาษาพวกกลุ่มชีวิก็คือเมตาบอลิซึมแค่นั้นเองครับจนตรี จะไปยากอะไรแต่เป็นกระบวนการครสคือครสแจ่วฮ้อนครับ
อืมอืมอืม
เผาไหม้มันสิครับ กินอะไรเข้าไปเผาหมด หมดจดด้วยนี่เล่นไม่เผามีแต่เวสไงครับ
อืมอืม
เลือกกินก็เลือกกินที่มันเป็นธรรมชาติธรรมชาติธรรมชา อย่าไปกินวิทเย ของกินวิทเยนะดีดีนะดีอยู่นอกตัวเป็นเครื่องใช้ไม้สอยดีหมด ถ้าเป็นของเข้าตัวคือระยะสั้น นึกออกไหมหรืออุบัติเหตุ
นึกออก
ดีมากเลยช่วงอุบัติเหตุ
อืม
นึกออกไหมครับ
นึกออก
เพราะฉะนั้นอย่าเอาเข้าตัวในเชิงของเข้าสู่ภายในตัวเราในระยะยาว
อืม
นึกออกไหมครับมันปฏิเสธไม่ได้นี่พูดเรื่องเคมุยนะ
นึกออก อืม
เคมุยนะมีเคมอีกนะครับเคมอ่ะมีเคมไหมเคม